เลขเด็ดไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปล อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปังแน่นอนลุงวีพารวยจัดให้
สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ สำนักสงฆ์นาผูกเปลอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ มาเพื่อ ขอเลขเด็ด จากไอ้ไข่ ในวันนี้นะครับเพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ ลุงวีมาเสร็จก็มาไหว้ขอพรขอเลขเด็ด เพื่อฝากผู้ติดตาม หรือผู้สนใจ ที่จะใช้เลข นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ ครับในเมื่อไหว้เรียบร้อยลุงวีจะทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ ขอจากไอ้ไข่ นะครับ ลุงวีทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลข ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่าน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่บ้านดีกว่า ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน นะครับ ลุงวีจุดเรียบร้อย ครับเรา ทำกันให้เห็นเห็นนะครับ มีด้านหลังธูปตัวเลข มีคนมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับขอเลขเด็ดจาก ไอ้ไข่ สำนักสงฆ์นาผูกเปลก่อนที่จะถึงธูปตัวเลขลุงวีจะทำการเสี่ยงโชค ลูกปิงปองนะครับ เสี่ยงโชคตัวเลข ลูกปิงปองเพื่อใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับสำหรับงวดวันมาแล้วนะครับตัวเลข เป็นเลขสี่นะครับเป็นเลขสี่ ตัวที่สองเป็นเลข เลขเก้านะครับ ตัวที่สองเป็นเลขเก้า ตัวที่สาม เป็นเลขหกนะครับ ได้ สี่เก้าหก เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับสี่เก้าหก สี่เก้าหกใครจะเอาไปสลับอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะครับ สำหรับเสี่ยงโชคลูกปิงปอง ทีนี้เรามาลุ้นธูปตัวเลขนะครับ จากไอ้ไข่ ที่ลุงวีได้ภาวนาขอเลขเด็ด เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับเลขตัวเลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง วันนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้มนะครับ เห็นว่าอากาศค่อนข้างจะครึ้ม มาแล้วตัวแรกนะครับ เมื่อกี้ได้ สี่เก้าหก สำหรับลูกปิงปอง ธูปตัวเลข ที่ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปลจะให้ ในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นเลขหกนะครับตัวแรกมาแล้ว ชัดแล้วนะครับเป็นเลขหก สำหรับตัวที่สองเรามาตามลุ้นว่าวันนี้ธูปตัวเลข จากสำนักสงฆ์นาผูกเปล จะให้เราทั้งสามตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับงวดนี้เพื่อให้ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่หนึ่ง มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวแรกชัดเจนเป็นเลขหก เลขหกกับเลขเก้าเราถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับสำหรับการเขียนภาษา อาหรับิก นะครับ ที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะครับ เป็นไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกปลี อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ลุงวีพารวยจัดให้ นะครับ ตัวที่สองกำลังจะมา อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ ตัวที่สองกำลังจะมานะครับตัวที่สองกำลังจะมา อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลข ใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ธูปมาแล้วนะครับตัวที่สอง น่าจะเป็นเลขสามนะครับน่าจะเป็นเลขสาม สองตัว เห็นเด่นชัดแล้วนะครับหกสามหรือเก้าสาม หกสามหรือเก้าสาม ก็สุดแล้วแต่นะครับว่าใครจะไปทำลักษณะอย่างไรกับเลขตัวเลขที่ลุงวีจัดหามาให้ ในวันนี้นะครับ หกสามเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ เมื่อกี้ ลูกปิงปอง จากไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกลี โดยทำการเสี่ยงโชคโดยลุงวีพารวยนะครับ ได้สี่เก้าหก สามตัวสี่เก้าหกนะครับสำหรับธูปตัวเลขตอนนี้ได้ หกสาม เรามาลุ้นตัวที่สามกัน นะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ตัวที่สามมาแล้วนะครับมาแล้ว ไม่ต้องเร่งรีบไปไหนเราลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปลนะครับ น่าจะเป็นเลขสามนะครับหกสามสาม สามหกสาม สามสามหก ใครจะตัดเล่นสองตัวหกสามสามหกสามสามนะครับ ลูกปิงปองสี่เก้าหก นะครับธูปตัวเลขหกสามสาม หรือเก้าสามสาม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่านเห็นกันชัดๆนะครับ หกสามสาม สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ